รายการนี้คือรายการไทยเกมเมอร์ นำเสนอ <laughs> นี่สวัสดีนะครับวันนี้จะมาพาไปชมเมือง โดยที่ มีไกด์สองคนพาไปชมเมือง ไกด์สองคนนี้จะพาผมชมเมืองนะฮะ ถามไกด์ก่อนไกด์ มีอะไรไกด์ พาไปเลย โอเคสวัสดีด้วย นี่ คุณซ่าวันนี่คือรองนายกนะฮะส่วนคุณซันนี่คือใครครับ ไม่รู้งั้นไปเลยครับพาไป จะนำทางไปนะครับโอเคไปครับไปครับ เร็วมาก เฮ้ยกูต้องวิ่งตามใช่ไหมโอเคตอนนี้ก็พาไปชมเมืองนะฮะที่นี่คือ ที่นี่คือที่ไหนครับที่ไหน เฮ้ยรอด้วย ที่ สถานที่ครับที่นี่ ชื่ออะไรครับ ที่นี่คือสภาอ้อพาไปชมหน่อยครับ พาไปข้างในหน่อย พาไปด้านในหน่อย พาไปด้านในหน่อยครับโอเคที่นี่คือสภาของเมืองเมืองนี้นะฮะ เร็วครับเร็วครับเฮ้ย อ้าวนายก โอเคฮะเขามีเรื่องเขาจะมาประชุมกันนะฮะ นี่คืออะไรครับ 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 นี่อ้าวไม่ตอบอีก งานเปิดประชุม อ๋อไฮเทค โอเค ถ้ากดแล้วปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเปิดประชุมนะฮะ นี่เฮ้ยกินอย่างเดียวเลย ไปไหนต่อครับ ต่อครับ โอเคนะฮะตอนนี้ท่านรองนายกก็จะพาเราทัวร์เมืองนะฮะ ตามท่านรองนายกไปชั้น2ครับ วันนี้ท่านรองนายกจะพาเราชั้น2ครับอ้าว <coughs> เฮ้ยคุณซัน โอเคครับ ข้างบนมีอะไรครับ ฮะข้างบนมีอะไรครับ ใจเย็นกินอย่างเดียวเลย อย่างเดียวเลย ออกความคิดเห็นอ๋อโอเคนะที่ประชุมสภาที่นี้ข้างบนไว้ออกความคิดเห็นเอง โอเคครับไปไหนต่อ ไปต่อไปต่อ โอเค อ๋อปิดทำไมครับ ที่นี่คือ อันนี้บ้านแอดมินเก่านะฮะ พิมพ์อะไรครับ ไม่รู้เรื่องครับพิมพ์อะไร เฮ้ยตายกูหิว กูมีเนื้อหมูอยู่เฮ้ยจะพาชมเมืองเรา เป็นตากล้องครับเราต้อง ไปต่อครับไปต่อ นี่คือบ้านใครไม่รู้แล้วจะพูดทำไม โอเคนะฮะ ที่นี่ที่ไหนครับ โอเคข้ามมาแล้วนี่คือ ขำอีกที่นี่คือ <coughs> ขอโทษครับ ที่ตรงนี้คือติดไม้สวนลมนะฮะเป็นสวนต้นไม้ลมนั่นเองไว้พักผ่อนหย่อนใจ มาสร้างเมืองตอนคืนคิดได้ไงเนี่ยฮะ ยังไงต่อครับ อยากว่ายน้ำก็ไม่บอก ไปต่อครับไปต่อ ไหนครับ โอ้ บ้านประชาชนที่นี่สวยจริงๆ อ้าวเอ้ยไปไหน ไอ้จะพานำเมืองโอ้ที่นี่คือ เสียงอย่างนี้มัน แน่นอน พ่อมึง What the fuck บู <coughs> ไอ้ห่าหลอกกูเข้ามาได้ไงอะ เฮ้ยอะไรกันเนี่ย เมื่อกี้คืออะไรครับ คืออะไรครับ โอเคแล้วก็ตามไกด์ทั้งสองของเราไปนะฮะ ท่านรองนายกกับ <laughs> บักขไหนก็บรู้ นายกไปไหนนายก <coughs> เอาไงครับนะท่านรอง อันนี้คือ <coughs> บ้านตากล้องใครอะครับ บ้านตากล้องบ้านตากล้องบ้านตากล้องใครวะตากล้อง ฮะ โอเคโอเควางโปรเทคให้ตากล้อง แล้วตากล้องมันคือใคร อ้าวเฮ้ยไกด์หาไปคนแล้ว เร็วสิครับเร็วหน่อยครับ หน่อยครับพาชมต่อ เร็วนะครับพาชมต่อ โอเคครับเราก็ตามเข้าไปต่อ ที่นี่คืออะไร อ้าวเฮ้ย เปิดให้กูเข้าด้วย โอเค เสียงนี้มัน <coughs> นี่คือ อะไรครับ ครับ ท่านรองนายกครับนี่คืออะไรครับท่านรอง ตัวนี้คือบ้านของท็อป 10 นะฮะ นี่ใครกูไม่รู้จักกูไม่รู้จักกูไม่รู้จักมึงนี่คือท็อป 10 เหรอ เฮ้ยท็อป 10 เหรอวะท็อป 10 เปลี่ยนไป เฮ้ยเฮ้ย ไม่สู้วะ เอ้ย แน่นอน ไปต่อครับ ท่านรองครับท่านรองไปต่อท่านรอง ท่านรอง ท่านรองหูดวงเหรอ <coughs> ท่านรองมาที่ไหนครับเนี่ย เข้าไปเข้าไม้ปักไฟอ่ะเขาไม้ปักไฟอ๋อกูอ่านผิดขอโทษ ที่นี่บ้านใครเนี่ย โพลิสสถานีตำรวจเหรอ <coughs> นี่คือ เฮ้ยไปทำอะไร เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนครับ ที่นี่ก็คือคุก คุกยังไงล่ะ คนโดนนะฮะ นี่มันคืออะไรเนี่ย <coughs> โอเคฮะที่นี่ก็คือคุกนะฮะไว้ขังเกียน ใครไปเกียนในเมืองนี้ก็จะถูกขังนะฮะที่นี่ก็โอ้ ไอ้เปิดด้วย เปิดสิเปิดไปไหนต่อครับ เร็วๆครับท่านรอง แค่ปิดประตูยังปิดไม่ได้เหรอ เย็ดแต่อยากดูสูงเลยเว้ย ท่านรองมาไหนครับท่านรอง เราจะให้ชมส่วนนั้น เราจะไม่ให้ชมส่วนนั้น โอเคครับส่วนไหนครับ เพราะแม่ง เป็นถิ่น ของใครครับท่านรอง ท่านรองเป็นถิ่นของใครครับเสียงอะไรวะ อ้าวท่านรองเป็นถิ่นของใคร